สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะคะ มาทำการเชื่อมนะคะ DigiPut กับ Snapbox นะนะสำหรับใครที่นะคะลงทะเบียนนะคะ DigiPut เสร็จแล้วเนาะจะมาถึงตรงหน้านี้ใช่ไหมคะ เราอย่าเพิ่งไปคลิกนะคะที่ก้อนสีฟ้าตรงนี้นะคะ ให้เรากดออกไปก่อนนะคะ ด้วยการกดปุ่ม Home นะคะกดกดปุ่ม Home โทรศัพท์ออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นะไปทำการนะคะดาวน์โหลดแอปนะคะ Snapbox ตรงนี้นะคะ ซึ่งการดาวน์โหลดนะก็ให้เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือ Play Store นั่นเองนะคะ พิมพ์คำว่า Snapbox เข้าไปนะคะถ้าเป็น Android ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ เรากดเปิดเลยนะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเปิดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทำการลงทะเบียนนะคะแอป Snapbox ผ่านอีเมลนะคะ โดยใช้อีเมลที่เราใช้สมัคร DigiPut นะคะเมื่อตะกี้เนาะนะคลิกไปเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะคลิกไปเลยค่ะนะเมื่อคลิกเสร็จแล้วนะเขาจะให้เรานะคะใส่อีเมลนะเราก็มาคลิกใส่อีเมลเลยนะคะใครจำไม่ได้ก็ให้จดไว้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ full name นะคะ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ ตั้งเองเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นชื่อจริงก็ได้อะของครูเอาเป็นชื่อเดียวกับนะ DigiPut นะคะ แล้วก็ตั้ง password นะคะ ตรงนี้ตัวไหนก็ได้ค่ะอ่ะครูตั้ง password เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วกดนะคะ password เนี่ยนะจะเป็นตัวเลข หก ตัวก็ได้นะคะจำง่ายๆดีเนาะนะคะอ่ะกด next เลยนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วทีนี้นะคะ จะนะถ้ามาที่หน้านี้คือรอ password ที่จะเด้งไปที่อีเมล ให้เราไปเอานะคะ ไปเอาอ่า password นะโค้ดที่อีเมลนะคะ เราสลับไปนะคะอ่าสลับไปที่เมลเลยนะคะ กดปุ่ม Home ออกไปนะคะ ไปหาเมลเราเนาะอ่ะดูเมลนะคะ เข้าไปที่เมลนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะอ่ะมาแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะไปคลิกเปิดดูนะ Snapbox ส่งมาแล้วนะคะ เอานะคะเนี่ยเอาโค้ดตรงนี้ไปเติมเลยนะคะ หนึ่งเก้าสามเก้าสามสี่ นะคะ หนึ่งเก้าสามเก้าสามสี่ นะคะ ใส่เสร็จกด next นะคะ สีเหลืองเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะกด next ไปนะคะ ถ้าได้ก็ได้นะคะอ่ะได้นะคะเพื่อนๆนะคะได้ เสร็จแล้วเมื่อมาหน้านี้นะให้ติ๊กถูกนะคะ ทุกช่องเลยนะติ๊กไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ช่องนี้อ่ะเลื่อนขึ้นนะคะ ติ๊กไปทุกรูปเลยอ่ะเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็มานะที่ลูกศรนะคะ ตรงนี้นะ จะมีลูกศรด้านล่างนะคะ ชี้ไปทางทางขวามือนะสีเหลืองกดเลยค่ะอ่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เรียบร้อยลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ